อืมเดี๋ยวก่อน เออข้า ข้า ข้า ข้า
เยียนหนานซิง เจ้า คงไม่ได้อายหรอกนะ
โอ๊ย ข้าไม่ได้อาย เหมือนว่าข้า
เจ้าวางใจเถอะ ข้าจะอ่อนโยนมากๆ
อาย
เฮ้ย เจ้ายังเล่นลูกไม้นี่อีกเหรอ คิดไม่ถึงว่าเหยียนหนานสิงไม่กลัวฟ้าไม่กลัวดิน จะอายเป็นด้วย นี่ เหยียนหนานซิง เจ้าคงไม่ได้
ทำไมต้องเป็นคืนนี้ด้วย นี่เป็นคืนเข้าห้องหอของข้านะ
คืนนี้เหรอ ข้าจะรู้ได้ยังไงพี่ใหญ่ คืนนี้ก็ไม่ใช่พระจันทร์เต็มดวง
ก็นั่นน่ะสิ นี่มันเพราะอะไรกันแน่นะ
ข้าจะรู้ได้ยังไงว่าเพราะอะไร
ท่านพี่ ขอร้องล่ะให้ข้าเปลี่ยนกลับไปเถอะนะนะ
ธรรมเนียมการแต่งงานในเมืองหลวง คืนเข้าห้องหอสามีภรรยาต้องดื่มน้ำลำไยพุทราแดง หมายความว่า ชีวิตหลังแต่งงานหวานชื่น
อืมอืมอืมไม่หวานสักนิดเดียว
นี่จะหวานได้เหรอ ทำไมการเปลี่ยนร่างของเจ้านับวันยิ่งไม่มีกฎเกณฑ์ล่ะ
ช่วยจะรู้ไหมคิดว่าข้ายินดีเหรอ
ช่างเถอะ ข้าไม่โกรธหรอก
แต่ข้าโกรธ
ไม่ต้องรีบร้อนอนาคตยังอีกยาวไกล เจ้าค่อยๆกิน เราเหยา
หืม เราเหยาเหรอ คืนเข้าห้องหอเขามาทำอะไรอ่ะ
ข้าให้เหล่าเหยาจับตาดูหลี่จุ้นเมื่อหลี่จุ้นออกนอกเมืองให้รีบมาแจ้งข้า
คืนเข้าห้องหอของเจ้ายังมอบหมายภารกิจให้ตัวเองอีก
ข้าก็คิดไม่ถึงว่าหลี่จิ้นจะออกจากเมืองคืนนี้ เหมือนกับที่ข้าคิดไม่ถึงว่า คืนนี้เจ้าจะเปลี่ยนร่างไง
ฮึเจ้าจัดการหลี่จุ้นข้าก็จะไปด้วย
เจ้าจะไปทำไม
หลี่จุ้นนะเจ้าเล่ห์ ไม่แน่ว่าอาจจะจำพวกเจ้าได้ข้าเป็นคนแปลกหน้าไร้ข้อบกพร่อง
พูดมีเหตุผลอยู่บ้างนะ แต่ว่า
คิดว่าข้าไม่เหมือนมือสังหารเหรอหืม อืม
เหมือนนิดหน่อย
ฮึมอืม